วันนี้ผมและเพื่อนของผมได้พากันออกมาตั้งแคมป์ในป่า แต่ตอนแรกเนี่ยมันจะมีแค่ผมและเพื่อนอีก2คนครับ แต่อยู่ๆก็มีชายคนหนึ่งเข้ามาขอร่วมวงด้วย พวกผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เลยให้เขาเข้ามาร่วมวงด้วย ผมคิดว่าตั้งแคมป์หลายคนเนี่ยก็น่าจะสนุกดีเหมือนกัน พวกเราได้คุยกันกินของที่เตรียมมา จนกระทั่ง นี่พักพวกไหนๆแล้วก็มาตั้งแคมป์ในป่ากันแล้ว เรามาหาอะไรทำกันดีกว่า ไอ้ที่บอกว่าอยากหาอะไรทำเนี่ย นายจะทำอะไรล่ะ อยู่ในป่าอย่างนี้ มันก็ต้องเล่าเรื่องผีสิ อยู่เลยนะเจมส์ปากนายเนี่ยจะพาเราซวยกันไปด้วยนะ นายก็รู้นี่ โบราณเขาบอกว่าเข้าป่าห้ามพูดถึงผีถึงสางนะ เอาอีกแล้วนะก้า ทำไมนายชอบขัดเราจังเลยเนี่ย นายเป็นสกอตไบรท์เหรอเนี่ย ไม่เอาดิก้าอย่าป๊อดดิ สุดท้ายแล้วไอ้เจมส์มันก็ไม่ฟังผมเหมือนทุกครั้ง ผมก็เลยปล่อยเลยตามเลย อ่ะ ไหน ใครจะเป็นคนเล่าคนแรก โอ้โห ถ้าจะเงียบขนาดนี้ เดี๋ยวฉันเล่าก่อนก็ได้ แต่เขาบอกเลยนะว่าถ้าเกิดกลัวเนี่ย อย่าร้องไห้นะครับ ไม่รับผิดชอบ เรื่องนั้นเนี่ย มันมีอยู่ว่า วันนั้นเนี่ย มันก็เป็นวันปกติของผมนั่นแหละครับ แต่ว่าที่มันไม่ปกติเนี่ย ก็เพราะว่าเพื่อนของผมที่มันทำงานเป็นรปภ.เนี่ย มันอยากให้ผมไปทำงานแทนมันวันหนึ่งครับ เดี๋ยวมันจะให้ค่าเสียเวลาด้วย ซึ่งผมก็ตอบตกลงไปว่าจะไปทำแทนให้ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย อยู่บ้านผมก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้ว และซึ่งก่อนที่ผมจะไปเนี่ย เพื่อนมันก็ได้ส่งกฎมาให้ผม ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก คิดแค่ว่ามันคงจะเป็นกฎธรรมดาของยามทั่วๆไป แต่เพื่อนมันกำชับว่าให้ทำตามกฎอย่างเคร่งครัด ห้ามลืมเด็ดขาด และก่อนเริ่มงาน เพื่อนผมก็บอกให้ผมไปเอาชุดที่ร้านซักรีด และหลังจากนั้นมันจะส่ง location มาให้ ไปรีบไปทำงานก่อนแล้วกัน เดี๋ยวแบบเข้างานไม่ทัน แต่พอใส่ชุดยามรู้สึกมันรัดแปลกๆอะเนี่ย ไม่ชินเลยอะต้องมาใส่หมวกอะไรก็ไม่รู้ แต่ช่างมันก่อนแล้วกัน ตอนนี้ไปก่อน let's go งั้นระหว่างที่ผมขับรถไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะอ่านกฎให้ฟังกันแล้วกันนะ กฎและหน้าที่ของรปภ.บริษัทเล็ก GG กฎข้อที่ 1 เวลาเริ่มงานของคุณคือ 4 ทุ่มถึง 6 โมงเช้า กฎข้อที่ 2 หลังจากมาถึงบริษัทแล้ว ให้คุณเดินตรวจรอบๆบริษัท กฎข้อที่ 3 คุณสามารถลงไปเอาของที่ห้องเก็บของด้านล่างที่ทางบริษัทได้จัดเตรียมไว้ให้ กฎข้อที่ 4 เวลา 4 ทุ่มครึ่งจะมีของมาส่งที่หน้าทางเข้า ให้คุณยกไปเก็บที่ห้องใต้ดินข้างในสุด กฎข้อที่ 5 ถ้าเกิดไฟในห้องอาหารมีอาการติดๆดับๆ ให้คุณรีบไปดับไฟตรงนั้นซะ แล้วรีบหาที่แอบให้เร็วที่สุด กฎข้อที่ 6 เวลาเที่ยงคืน 5 นาที ให้คุณนำน้ำ ไก่ และดอกไม้ ไปไหว้ที่ศาลทางด้านหลังของบริษัท กฎข้อที่ 7 ถ้าเกิดมีคนมาถามหาคนชื่อกาย ให้ตอบไปว่าที่นี่ไม่มีคนชื่อกาย และเขาจะเดินออกไปเอง กฎข้อที่ 8 เวลาตี 3ถ้าเกิดได้ยินเสียงคนร้องขอให้ช่วย คุณต้องปิดไฟ ล็อกประตู หาที่แอบ อย่าให้เขาเห็นเด็ดขาด กฎข้อที่ 9 หลังจากงานคุณเสร็จแล้ว ให้นำของไปเก็บไว้ที่เดิม และจะมีลงยามาเข้าแทนคุณ กฎข้อที่ 10 เวลาตี 4ให้คุณเดินไปปิดไฟให้ครบ กฎเหล่านี้ไม่ได้ตั้งมาเล่นๆ จงอย่าลืมเด็ดขาด โปรดระวัง <laughs> มีอะไรให้ระวังเนี่ยตรงนี้ เฮ้ย อืดเบรก เดี๋ยวนี่มัน เดี๋ยวดับรถก่อน เดี๋ยวนะ นี่มันทางมันเป็นอะไรเนี่ย ต้นไม้ล้มทับเหรอ หรืออะไร อาจจะเป็นต้นไม้เนี่ย ดูดิ มีเศษไม้เต็มเลย โอ้ไม่เป็นไร เดินมาก็ได้ มีป้ายบอกทางด้วย ทางนี้ สงสัยกลัวเราหลงทางมั้ง โอเคเลย เดินตรงไป แต่มืดมากเลยนะ โอ้โห นี่มันป้ายบริษัทเล็ก GG ทำไมป้ายมาดูทรุดโทรมอย่างนี้วะเนี่ย โห สภาพบริษัทก็ไม่น่าเป็นบริษัทได้นะ ดูดิ ร้างไปหมดเลย แต่ดีที่ทำให้รู้ว่ามีคนอยู่ก็คือมีไฟอะนะ แต่สภาพโดยรวมแล้วมัน ค่อนข้างวังเวงนะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นที่พักของเรานะ เฉพาะเจ้าหน้าที่ โอเค ใช่เลย มืดมากเลย ในกล่องจดหมายไม่มีอะไร โห มืดตึบข้างใน เปิดไฟซะหน่อย ในนี้มี เฮ้ย ฮันโซอึน เฮ้ย นักแสดงที่ผมชอบ นักแสดงในดวงใจ ใครไม่รู้จักนะ มาจากเรื่อง 18 Again นะ ไปดูกันได้นะ เฮ้ย โอเค แค่นี้ก็มีกำลังใจในการทำงานแล้ว อ๋อ ในนี้มีของตามที่กฎบอกด้วยเหรอเนี่ย นึกว่าต้องไปซื้อเองซะละ อันนี้มีกุญแจแล้วก็ที่ล็อกนะฮะ แล้วก็อันนี้โบชัวอะไรเนี่ย นักท่องเที่ยว4คนเจอดีตอนเล่าเรื่อง มันจะจริงเหรอ แต่หลังจากที่ดูเวลาแล้วก็อีกสักแป๊บก็น่าจะได้เริ่มงานแล้วล่ะ แต่ฝนตกไม่หยุดเลยอ่ะ แย่จัง มาทำงานทั้งที ช่างเถอะ เดี๋ยวนั่งรอเวลางานเริ่มแล้วกัน โอเค เหมือนจะได้เวลาเริ่มงานแล้ว ตอนนี้ฝนก็ยังไม่หยุดตกแล้วนะทุกคน มันก็ทำให้บรรยากาศมันวังเวงขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ ทำให้ผมอยากนอนมาก บรรยากาศมันน่านอนจริงๆนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็เหมือนจะต้อง ทำการเดินตรวจรอบๆบริษัทก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้งานของเรามันเริ่มขึ้นแล้ว ปิดประตูก่อน เดี๋ยวมีแมลงเข้าไปนะ ไม่มีไฟให้เราเลยเนี่ย ในทั้งบริษัทนี้จะมีแค่ไฟหน้าทางเข้าบริษัทแล้วเนี่ย เอ้าประตูเปิด ทำไมเขาไม่ปิดประตูวะเนี่ยเอ้าฝนหยุดตกแล้ว ดีจังเลย โอเคปิดประตูให้เขาหน่อยแล้วกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับอ๋อขายของ ไม่มีแต่ฟาสต์ฟู้ดเหรอเนี่ย ไม่มีผัดกะเพราบ้างเหรอ เดี๋ยวนี้เงินเรามีเท่าไหร่ ก็มีไม่ค่อยเยอะนะคนไม่รวย โอเคไปเดี๋ยวค่อยมาซื้อแล้วกัน ฝนตกหยุดแล้วดีจังเลย แต่มันก็มืดอยู่ดีอะนะ เอ้าเดี๋ยวประตู เฮ้ยใครอะ คุณคือใครเนี่ยคุณมามองผมได้ยังไงเนี่ย โอเคปิดประตูก่อน ทำไมคนที่นี่เขาไม่ชอบปิดประตูกันนะ ข้างล่างนี่ดูมันจะเป็นออฟฟิศที่ คนกลับไปหมดแล้วนะ เอ้ายังมีคนอยู่ชั้น2สวัสดีครับ สวัสดีครับลุง ไม่ตอบผมเลยอ่ะ เอ้า คุณสวัสดีครับ อ๋อเลขา อ๋อโอเคครับโอเคครับเดี๋ยวผมลงไปเอานะครับ แต่ผมขอเดินสำรวจรอบๆนี้ก่อนนะ อันนี้สวัสดีครับ ทักทายผม หน่อยไหม ไม่ตอบผมอีกแล้วอะอะไรวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเหรอเอ้า เฮ้ยนี่มัน ห้องปิดตายเหรอ ห้ามเข้า โหแล้วปิดอย่างนี้อะนะบริษัทใหญ่โตปิดอย่างนี้เลยอะ น่าสยองขวัญจังเลย โอเคนี่คงจะเป็นห้องเก็บของสินะ แล้วกล่องไหนวะเนี่ย อันนี้ไม่น่าใช่อันนี้อุปกรณ์ช่างอันนี้ว่างเปล่า ไม่มี อันไหนเนี่ย อ๋อนี่อันนี้ กระบองแล้วก็ไฟหนึ่งอัน ว่าแต่ที่นี่เขาไม่มีไฟฉายแล้วเนี่ย เป็นยามครับแต่ต้องถือท็อตนะ โอเค ไปครับเดินสำรวจต่อ โอ้โห คือที่นี่บริษัทเขาก็ใหญ่โตนะแต่ว่า ไฟอ่ะคือ รอบๆบริษัทคือไม่มีไฟเลยนะ เศร้าใจยิ่งนัก ถ้าเกิดมีตัวอะไรโผล่มานี่ผมคิดว่าผมคงจะวิ่งป่าราบเลยเนี่ย เฮ้ย อ๋อนึกว่าอะไร My God ขนลุก อันนี้เฮ้ย ทำไมมัน อ๋อศาล มีตะกรุดจริงๆด้วย โหหลอนเลยเนี่ยมีศาลอยู่หลังบริษัท โอเคเราคงจะต้องเอาของมาไหว้ตรงนี้สินะ มีผ้าสามสีผูกไว้ด้วย โหเดี๋ยวทำไมหมอกลง ทำไมหมอกลง ไม่อยู่แล้วไปละ ไม่อยู่แล้วครับไปแล้วครับ อันนี้ถังขยะโห คือปกติถังขยะเขาต้องไปแบบไว้ข้างหลังอะไรอย่างงี้นะแต่ครั้งนี้บริษัทเอามาไว้ข้างหน้าเหรอ นั้นบ้านหมาเหรอเนี่ย หมาน้อย เอ้า เอามาไม่มีหมาเหรอ แย่จัง มีบ้านหมาครับแต่หมาไม่อยู่สงสัยเจ้าของเอากลับไปแล้วมั้ง ต้องไปเดินดูทางนี้ด้วยเดี๋ยว เผื่อมีผู้บุกรุกนะ แต่มัน ไม่น่ามีหรอกถ้ามีคงจะใจกล้าน่าดูอะ ดูดิมันหลอนขนาดนี้ <sighs> ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง เดี๋ยว หลังคาบั๊ก แต่ถ้ามีหมาเป็นเพื่อนก็คงจะดีนะ แต่อันนี้ไม่มีไง โอเค เข้ามาแล้ว เราคงจะต้องนั่งรอเวลาสินะ กว่าจะมีของมาส่งอะ ผมรู้สึกหิวข้าวจังเลย งั้น ไปซื้อข้าวมาตุนไว้ก่อนแล้วกัน โห ฝนตกอีกแล้วเหรอเนี่ย จบเลยครับจบเลย โอเคถือไฟเพิ่มความสว่างได้นิดเดียวนะ มาซื้อของครับ ไหนดูซิ เอา เราจะใช้หมดไม่ได้นะเราต้องใช้ทีละแบงค์นะเพราะว่า เก็บไปใช้สำรองนะแบบเผื่อแบบน้ำมันหมดไงอะไรอย่างนี้ อย่างละแบงค์ครับอย่างละแบงค์ โอเคสวัสดีครับ เอาเป็น มีแต่ฟาสต์ฟู้ดจริงว่ะถ้ามีส้มตำกะเพราอย่างเงี้ยน่าจะดีอยู่ ถ้าเป็นเบอร์เกอร์ผมชอบกินที่มันเป็นเบคอนเยอะๆงั้นเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะ แล้วก็น้ำโค้กไหม เฮ้ยไม่เอาดีกว่าเอาน้ำ มัทดิวดีกว่านะ นี่ แล้วก็ตบท้ายด้วยของหวาน มีไอศครีมกับคุกกี้นี่แหละเอาไอศครีม โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เก็บของก่อน เฮ้ยแต่ว่า แม่ครัวที่นี่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย อาจจะได้เวลาขายขนมจีบแล้วสิ <laughs> โอเคระหว่างนี้ก็เก็บของไปก่อนแล้วกันเพราะว่า เอาไว้กินตอนดึกที่มันดึกกว่านี้นะ ระหว่างนี้ก็รอ ดูฮันโซอึนรอไปก่อน นี่ก็น่าจะได้เวลาที่ของมาส่งแล้วนะ ทำไมยังไม่เห็นมีอะไรมากดกิ่งมี คนมาส่งของเลยอะ ดูดิ ปกติมันถ้าเกิดมาส่งหน้าทางเข้ามันก็น่าจะเอ้า เดี๋ยวอันนั้นหรือเปล่าวะนั่น น่าจะใช่นะ แล้วฝนตกอย่างนี้ เปียกแน่นอนครับทุกคน โอเคต้องเดินไปก่อน มืดก็มืดต้องมานั่งขนของ โอเคมี3กล่อง ไปวิ่งเข้าไปครับไม่งั้นเปียกเดี๋ยวเป็นไข้ วิ่งเข้าไปก่อนวิ่งเข้าไปก่อน เอาผิดทาง มึนมันมืด โอเคโห เราก็นึกว่าจะมีคนมาเปิดประตูให้ไม่มีต้องมาเปิดเอง โอเค ชึบวางไว้ตรงนี้แล้วกัน เหลืออีก2อัน วิ่งไปเอาต่อครับ มืดก็มืดฝนก็ตก งานอะไรวะเนี่ย โอเค ไปครับวิ่งต่อครับ คือเขาไม่คิดจะมีร่มให้พนักงานเลยเหรอ มันมืดนะแล้วฝนก็ตกนะคือเขาควรจะถ้าเกิดเขามีงบเพิ่มนะเขาควรจะเพิ่มไฟอะไรอย่างงี้นะ มันทำให้แบบ มันดูปลอดภัยมากขึ้นนะ ปึ๊บโอเค อันสุดท้ายครับ เดี๋ยวอันสุดท้าย น่าจะหมดแค่นี้อะมั้ง ชึบ ไปอันสุดท้ายแล้วอันสุดท้าย อยากรู้จังเลยว่าข้างในนี้มันคืออะไรเนี่ย ปึ๊บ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  ถ้าเกิดกลิ้งตกไปก็คงจะไม่ตายนะ โอเคเรียบร้อยครับ เหนื่อย เปียกก็เปียกเหนื่อยก็เหนื่อย เดี๋ยว ไปเดี๋ยวก่อนจะออกไป ไปสำรวจข้างบนดีกว่า อ๋อยังอยู่กันเหรอเนี่ย แต่พนักงานคนนี้เขามองเราบ่อยจังเลยเขาเป็นอะไรเนี่ย อันนี้อันนี้อันไหน โอ้คอมที่สเปคอะไรนะอยากรู้จังเลย เฮ้ยเปิดด้วย เปิดได้ นี่ค้นเลยเด็กดื้อเด็กซนอะซน เปิดให้หมดเลย พอโอเค ได้เวลากลับของเราแล้วแหละ อยากจะมีร่มสักคันไว้จังเลย ต้องวิ่งผ่าฝนไปแล้วแหละ ปึ๊บ โอเค เปียกหมดเลย โอ้กินกาแฟแล้วรู้สึกง่วงเขาเป็นแต่กินกาแฟแล้วรู้สึกตื่นนะอันนี้ผมง่วงว่ะ งั้นนอนรอแล้วกันนะ นอนไม่หลับครับนอนเล่นแต่นอนไม่หลับ ฝนก็ยังไม่ตกอีกนะ น่าเบื่อจังเลย ท้องฟ้ามืดมน พระ เฮ้ย ไฟมัน เฮ้ยไฟกระพริบ เดี๋ยว ได้ยังไงกันเนี่ยไฟกระพริบ ทำไมไฟมันกระพริบแค่ดวงเดียวเนี่ยแล้วแม่ครัวไปไหนเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยตามกฎปิดไฟ เดี๋ยวไฟไม่ปิด ชิบหายแล้วเวลา ชิบหายแล้ว หาที่แอบพัดนี่ไงตู้ แอบครับแอบ โอเค เกิดอะไรขึ้นวะ จะมีอะไรมาไหมเนี่ย เฮ้ย นี่ก็แอบเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว โหสภาพ มันคนหรืออะไรเนี่ย ชิบหายแล้วไง เหมือนเขามองมาทางเราด้วยป่ะ อย่านะ เมื่อไหร่จะออกไปเนี่ย เฮ้ยเหมือนจะไปละเหมือนจะไปละ ไปเลยออกไปเลย เฮ้ยฟ้าร้อง ไปยังเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดินมาทางนี้ แย่ละ เฮ้ย โอเคไปแล้ว โอ้โอเค ไปแล้ว นี่ก็นานแล้วนะไฟหยุดดับไปแล้ว โอเคน่าจะไปแล้วล่ะ โอ้โหสภาพเมื่อกี้ ไม่น่าจะเป็นคนแล้วแหละ ไม่อยู่แล้วครับไปแล้วครับบายเจอกัน ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีจริงๆตามกฎบอกเลย โหไม่ไหวครับ กลับเข้าก่อนฟ้าขยันร้องจังเลย กลัว โอ้โห หิวน้ำครับจังหวะนี้ เจอเมื่อกี้ไปเนี่ยเป็นใครใครก็วิ่งกันผมอะ โอเค สดชื่นขึ้นเยอะ ได้เวลาเอาดอกไม้น้ำแล้วก็ไก่เนี่ยไปไหว้ตามกฎบอกแล้วไปครับ จะเจออะไรอีกไหมเนี่ยอย่ามีอะไรนะขอร้อง ผมกลัว โอ๊ยกระตุกเลย โอเคไฟดับไปแล้วไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งตรงนี้ ไม่มีอะไรแล้วนะขอร้องนะอย่ามีอะไรเลยนะ ถ้ามีงบก็เอามาแปะไฟบ้างนะบริษัทเอ้ย โอเคถึงละ เอาเป็นเดี๋ยวนะมันต้องวางไงเนี่ย ดอกไม้วางตรงกลาง น้ำวางตรงนี้ แล้วก็ไก่วางตรงนี้สินะ โอเคครับแล้วก็สาธุ สาธุ สาธุนะฮะ โอเคแค่นี้ก็ น่าจะไม่มีอะไรมารบกวนเราแล้วมั้ง โอเคปะ เดี๋ยว เฮ้ย โอ้โห นั่งบนนั้นเลย เมื่อกี้มาดูไม่เห็นจะมีนะ โอเคครับ ผม ไปแล้วครับ ไม่อยู่แล้ว เฮ้ย โอ้โห นั่งอย่างนั้น เป็นลิง ลิงก็ไม่นั่งบนนั้น ผมบอกเลย ไม่ไหว ไม่ไหว เจอสองเด้งติดต่อกัน โอ้โห อยากกลับบ้านเลยตอนนี้ เฮ้ย ใครวะนี่ตกใจหมด คอสะดังเลย โอ้โห <laughs> สวัสดีครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมฮะ กายอยู่ไหม กายไม่อยู่ฮะ กายไม่ได้อยู่ที่นี่นะฮะ ผมเป็นรปภ.ฮะ อาจจะมาผิดที่นะฮะ โอเค ไปแล้ว โอ้โห ตาลึกโบขนาดนั้น โอ้โห นี่ผมเจออะไรอยู่เนี่ย เป็นรายการแบบโจ๊กอะไรกันปะเนี่ย ถ้าเป็นการแกล้งกันจริงๆ ก็คงจะแบบแกล้งได้โคตรเนียนเลยอะ โอ้ กาแฟช่วยชีวิต อยู่ดึก กระดกอีกอัน เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย ใครวะนั่น เฮ้ย มีสองคน เฮ้ย ใส่หมวกอีโม่ง ชิบหายละ โจรปะเนี่ย ในกฎไม่ได้มีบอกว่ามีโจรนะ โอเค เหมือนเราจะได้ออกโรงแล้วตานี้ แต่กระบองอันเดียวนี่ไม่น่าไหวนะ กระบองมันไม่ค่อยแรงอะ มีอะไรสู้ได้ไหม เฮ้ย ลิ้นชัก โอ้ นี่ไง ไม้เบสบอล นี่เลย ไม้เบสบอล มาเลยครับ จังหวะนี้ พร้อมบวก มี2ตัวจริงใช่ไหม ฮัลโหล เฮ้ย ทำไรอ่ะ โอ้ย นี่ไง เอาเหรอ มาดิครับ มาดิ มาดิ เหลืออีกตัวหนึ่ง มันตีแรงเหมือนกันนะเนี่ย มาดิ ทีละ5เหมือนกัน ทีละ5เหมือนกัน โอเค หมดแค่นี้นะ 2คนใช่ไหม โอเค แค่นี้ก็หมดสิ้นภารกิจแล้วละ ไม่คิดว่าจะได้จับโจรด้วยนะเนี่ย ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ดีนะ ช่วยด้วย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เหมือนได้ยินเสียงคนเรียกเลยอะ กำลังจะหลับเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะเสียงคนเรียก เขาบอกให้ ปิดไฟใช่ไหมล็อกประตูด้วย โอเคเลยล็อกประตูก่อนเลยจังหวะนี้อ๋อเดี๋ยว ชิบหายแล้ว โอเคล็อกประตู เอาประตูเปิดได้อยู่เลย เดี๋ยว เร็วดิ ประตูเป็นไรเนี่ย โอเค ล็อกเรียบร้อยปิดไฟ แทบปึ๊บ โอเค เฮ้ยผมไม่ได้ยินเสียงคนเดิน รอบๆบริเวณนี้ เสียงคนเดิน เดี๋ยวทำไมแสงมันเพิ่มขึ้น นี่เสียงเขาเดินตรงเนี้ย ข้างๆผมเลย อะไรวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โห เดินอย่างนี้เลยเหรอเดินวนอย่างนี้เลยเหรอ ชิหายแล้วเปล่า แล้วเมื่อไหร่จะไปเนี่ย โดนโดนสาประตูโดนสาประตูโดนโดนสา ช่วยด้วย โอเค นี่ก็ผ่านไปนานมากแล้วนะ เปิดไฟก่อนเลย โอเคน่าจะไปแล้วล่ะ โห พระก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี ไม่น่าเชื่อว่าเดินอย่างนั้นเลยอะ นี่ถ้าเกิดมันเห็นเราตามที่กฎบอกนะมันจะเป็นไงเนี่ย โอเคนี่ก็ใกล้เช้าแล้ว ต้องมาปิดไฟตามที่กฎเขียนไว้นะครับ แล้วไฟในนี้ก็ มีหลายดวงจังเลย เดี๋ยวเริ่มจากตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ปิดไฟครับ นี่ผมยังหลอนในตัวนั้นไม่หายนะที่มันเดินรอบไอ้ป้อมเราอะ โอเคข้างล่างปิดแล้วมืดตึ๊บ งั้นเดี๋ยวข้างล่างเราค่อยมาปิดอันสุดท้ายแล้วกันนะเดี๋ยวมองไม่เห็น ฟ้านี่ก็ร้องจังเลย ปึ๊บ เอากลับไปหมดแล้ว ก็ดีเหมือนกันจะได้ไม่หลอน หลอนพนักงานเลขาตัวนี้มากเลยเนี่ย โอเค ฟึบโอเคเรียบร้อย เหลือชั้นสุดท้ายอันนี้เป็น อันนี้คืออะไรเนี่ย ห้องน้ำใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย แต่ฟ้าที่นี่ก็ขยันร้องจังเลยเนาะ ฝนตกทีแบบก็ควรจะแบบตกรินๆอะไรเงี้ย นี่ตกซะเผื่อปีหน้าเลยปะเนี่ย ปิดไฟห้องน้ำด้วย หน้าทางเข้า ชึบโอเค เฮ้ยโอ้โห คุณ สวัสดีครับ กรุณาปิดไฟด้วยนะครับถ้าเกิดเสร็จแล้วนะ ก็อย่าลืมปิดไฟนะครับ โอ้โห ยืนอย่างนี้ตกใจหมดเลย แล้วคนอื่นเขากลับไปหมดแล้วคุณยืนทำอะไรเนี่ย โอเคปิดไฟเรียบร้อย ฝานี่ก็ขยันร้องจังเลยรำคาญจริงเนี่ยแสบแก้วหูหมดละ โอ้ไม่ไหวเลย หูจะแตกแล้วเนี่ย โอเคตอนนี้ปิดไฟด้านล่างแค่นี้ก็น่าเสร็จแล้วมั้งตึกนี้ หวังว่าเขาจะปิดไฟให้เรานะคนเมื่อกี้ เพราะผมไม่อยากขึ้นมาปิดเลยนะเอ้ยโหฝนฟ้า ร้องดังจริงๆ โอเคอันนี้เหมือนจะไม่มีละอ๋อเฮ้ยไปแล้ว โอเค ว่าแต่เขาปิดไฟยังเนี่ย ไม่แน่ใจว่ะผมต้องไปปิดเอง อาจจะไม่ปิดก็ได้ โอ้โหนั่นไงไฟเปิดเต็มเลย เดี๋ยวนะแต่มัน นั่นมัน คนละชั้นนี่มันมีแค่3ชั้นในตึกเนี้ย นั่นไงกะแล้ว คือเราพูดเขาฟังเราปะเนี่ย พูดหูซ้ายทะลุหูขวาเนี่ยถามจริง แต่ก็ช่างเถอะมันเป็นหน้าที่เราอยู่แล้ว เอาของมาเก็บครับตอนนี้ก็ใกล้6 โมงแล้ว ชึบ เก็บนะกระบี่กระบองเก็บให้หมด โอเค โหมืดตึ๊บเลยไม่มีอะไรเลยเนี่ยไม่มีไฟเลย โอเค สิ้นสุดเวลางานของเราแล้วมั้งตอนนี้ แต่ฟ้ายังมืดอยู่เลยอ่ะ อันนั้นใครอ่ะ เหมือนจะเป็นลุงรปภ.ป่ะที่เขาจะมาแทนตอนเช้าอ่ะ สวัสดีครับลุง อ๋อลุงจะมาเข้ากะเช้าใช่ไหมครับได้ครับของอยู่ในนู้นนะผมเอาไปเก็บในห้องใต้ดินได้แล้ว งั้นผมขอตรวจของแป๊บนึงนะ มีเบอร์เกอร์ว่ะ งั้นเอาให้ลุงแล้วกันเผื่อลุงอยากกินแล้วก็ไอศครีม โอเคครับลุงผมกลับก่อนนะครับซึ่งของอันนั้นก็ลุงก็กินได้นะผมซื้อมาเผื่อไว้นะครับ ลุงกินได้เลยนะโอเคผมไปก่อนนะบ๊ายบาย ผมจะไม่กลับมาที่นี่แล้วครับผมบอกเลยผมไม่กลับมาละ หลังจากนั้นไม่ว่าเพื่อนผมจะขอให้ผมไปกี่ครั้ง ผมก็ไม่ไปอีกเลย เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นอย่างนี้แหละเป็นไงหลอนใช่ไหม ก็ใช้ได้นะถึงมันจะดูเหลือเชื่อไปหน่อยแต่ก็สนุกดีนะ เป็นไงล่ะบอกแล้ว งั้นใครจะเป็นคนเล่าคนต่อไปล่ะ เดี๋ยวฉันเล่าเอง เรื่องของฉัน มันมีอยู่ว่า